สวัสดีค่ะ เอมิลี่ทาโร่หนึ่ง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 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไป รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนนอกรอบค่าขนมให้กับแม่หมอ แม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราให้ไพ่สำรับนี้นะคะ บอกพวกเราสักนิดนึงนะคะว่าวันนี้มีข้อความใดบ้างที่อยากจะส่งตรงถึงทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากพลังงานใช่พลังงานตรงนี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรงนี่ไม่ใช่ข้อความของคุณ อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์ เพราะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่มีถูกไม่มีผิด เราจะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น มาแล้วหนึ่งใบนะคะ Ace of Wands Five of Cups Nine of Cups Four of Swords Three of Cups มีพลังงานบางอย่างนะคะ อยากให้แม่หมอที่จะ เอ่อ อยากให้แม่หมอต้องพูดนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกตั้งแต่ก่อนจะเปิด เปิดไพ่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวอ่านพลังงานแรกก่อนนะคะ ก็คือมีบางท่านบางคนบางพลังงานตอนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าจิตใจของคุณเบิกบานมากๆเลยนะคะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ หากที่ผ่านมาคุณเคยสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักความรักความสัมพันธ์ คนในครอบครัวนะคะ แม่หมอว่าคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มใช้ชีวิตใหม่ๆ อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุข อยากจะอยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ในมุมของชีวิตของตัวเองที่เป็นด้านแห่งความสุขบ้างแบบนี้ค่ะ เหมือนคุณอยากเดินออกจากสิ่งที่ ที่ไม่ใช่ สิ่งที่คุณเคยสูญเสีย คุณก็พยายามที่จะเหมือนอยากจะ move on ประมาณนี้เนาะ อยากจะเดินออกจากสิ่งนี้ละ อยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลัง อยากจะมีความสุขกับชีวิตของคุณได้แล้ว ประมาณนี้ค่ะ แม่หมอว่าบางท่านบางคนเดินออกจากสิ่ง ที่ มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เป็นสิ่งที่สูญเสียนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า โอเค ต่อไปนี้ฉัน move on ละนะคะ คุณอาจจะได้ใช้ชีวิตใหม่แล้วนะคะ ได้เปลี่ยนแปลง จากคุณคนเก่าคนเดิมที่เป็นคนที่อาจจะเสียใจผิดหวังกับเรื่องราวความรักของคุณเนาะ แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ได้ใช้ชีวิตใหม่ได้อยู่กับครอบครัวที่มีความสุขของคุณนะคะ ในที่นี้นะคะที่แม่หมอเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ เป็นพลังงานของ คนที่ในยามค่ำคืนนะคะ มีพลังงานบางอย่างนะคะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก นอนไม่หลับ อาจจะทำให้คุณรู้สึก มีความหวาดกลัวในยามค่ำคืนนะคะ อาจจะเป็นพลังงานลึกลับลี้ลับบางสิ่งบางอย่าง ที่มา ก่อกวนรบกวนจิตใจคุณในยามค่ำคืน แม่หมอมองเห็นลักษณะของบางท่านบางคนนะคะ หากคุณมีความสงสัยว่า เอ่อพลังงานด้านมืดเนาะอาจจะเป็นคุณไสยมนต์ดำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณโดนสิ่งเหล่านี้อยู่ อันนี้บางท่านบางคนเท่านั้นนะ ถ้าคุณ ทำถูกต้อง ถูกทางคุณจะสามารถหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ มันก็มีวิธีนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมรับและคุณจะลงมือทำหรือเปล่า หรือคุณจะยอมให้สิ่งเหล่านี้มันมาครอบงำคุณ มาบงการชีวิตคุณ มันต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วอะค่ะนะ อันนี้พลังงานที่มันเด้งขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานสำคัญเลยนะคะ คนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองโดน ของไม่ดีประมาณนี้นะ อืม คุณออกได้ มีวิธีนะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าคุณจะออกจากสิ่งเหล่านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะต้องทำยังไงเนาะ ถ้าใช่ถ้าตรงนะคะ อันวันนี้มีสองพลังงานนะ อีกพลังงานหนึ่งก็คือ alert เลยนะ มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตนะ ก้าวข้ามก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาได้แล้วนะคะ อีกพลังงานหนึ่งก็คือ นั่นแหละ อย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ ก็คือ คนที่ตกอยู่ใน การครอบงำของเอ่อ คุณไสยนะคะ ใครรู้สึกว่าเอ่อโดนทำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ มีอะไรแปลกๆช่วงกลางค่ำกลางคืน ชอบเข้ามาในความฝันอะไรประมาณนี้ ชอบทำให้คุณแบบ สะดุ้งตื่นกลางดึกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะ ทำอะไรยังไงบ้างได้บ้างนะ อันดับแรกเลยไพ่บอกว่า คุณต้องหันกลับมา สู่ภายใน กลับเข้ามา ดูจิตดูใจของตัวเอง กลับมาทำสมาธิ คนที่จะเอาชนะ ของดำเหล่านี้ได้ จะต้องเป็นคนที่มีศีล ศีลห้าต้องครบบริบูรณ์นะคะ ต้องทำสมาธิ ต้องฝึกจิต ต้องสวดมนต์ ต้องเจริญสติ คือต้องทำอะค่ะนะ เมื่อกี้แม่หมอตั้งจิตถามพี่ไพ่ พี่ไพ่ก็ออกมาบอกได้แบบตรงประเด็นมากๆเลยนะคะ แม่หมออยากจะบอก ถ้าคุณมีมีบทสวดนะ คุณก็สวดได้ แต่แม่หมอขออนุญาตบอกนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นเนาะตรงนี้นะคะขึ้นมานะ ใครที่รู้สึกว่าโดนนะ สิ่งเหล่านี้อยู่ให้คุณบริกรรมคาถา อันนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธเนาะ ให้คุณบริกรรม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บริกรรมวนไปค่ะ ยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถนะคะ บริกรรมสิ่งเหล่านี้ และอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษากายสังขารวิญญาณคุณอยู่ ครูบาอาจารย์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่คุณได้กิน พวกเขาเหล่านั้นเข้าไปนะคะ ก็คือ อธิษฐาน อุทิศแผ่บุญแผ่กุศลนะคะ การบริกรรมไตรสรณคมนะคะ อันนี้คือสุดยอดแห่งการบริกรรมคาถา เอาจริงๆทุกคาถาก็ดีหมดนั่นแหละนะคะ แต่อันนี้สำหรับคนที่โดนค่อนข้างแรงแล้วนะ ใช้ไตรสรณคมเลยที่แม่หมอบอกไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้หรือใครจะไปค้นหาก็ได้คำสวดนะคะ บริกรรมแค่นี้เลยนะคะ แต่ขอให้คุณทำให้ต่อเนื่องไง ถ้าคุณบริกรรมไปแล้วนะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะ สมมตินะ คุณก็แผ่เมตตาครั้งหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆ มีเวลาว่างก็นั่งสมาธิ ฝึกจิต แล้วคุณจะหลุดจากสิ่งเหล่านี้ สิ่งของที่เป็นของมืดของดำทั้งหลาย สู้พลังงานแห่งความบริสุทธิ์ไม่ได้ ของเหล่านี้จะไม่มีวันทำร้ายทำลายคุณได้เลยนะคะ จะค่อยๆหลุด ดีไม่ดีกระเด็นออกไป พุ่งกลับไป จากที่มาของของของสิ่งนั้นอีกต่างหากนะคะ อืม แต่คุณต้องทำด้วยความที่มีเมตตานะ ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริงๆ ทำไปเลยค่ะ หลุดแน่นอน เสก น้ำมนต์ ดื่มเองก็ได้ ถ้าคุณเอาน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ ตั้งไว้นะคะ ช่วงระหว่างที่คุณกำลังจะบริกรรมคาถา คุณก็นั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วคุณก็บริกรรมสิ่งนี้ไปนะคะ เสกน้ำมนต์ดื่มเองได้เลย แต่ศีลห้าต้องบริสุทธิ์นะ การที่จะทำศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าคุณบริกรรมคาถาเหล่านี้ ตั้งแต่ตื่นนอน ทำไปเรื่อยๆ ยันเย็นยันค่ำนะคะ ยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ คุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสารพางร่างกายของคุณทั้งภายนอกภายใน คุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์ เสกน้ำมนต์ได้เลย ดื่มกินเองได้เลยนะคะ อืม อันนี้บอกเคล็ดลับนะ <laughs> อย่าไปบอกใครละ <laughs> ใครที่ติดปัญหาตรงนี้นะ ทำได้นะ แม่หมอบอกไปแล้ว ถ้าฟังไม่ทันก็กอกลับไปนะคะ แล้วก็ฟัง ทำความเข้าใจ หลุดแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปวิ่งอาบน้ำมนต์ที่ไหนเลย แต่ในระดับ ระยะแรกนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีที่พึ่งทางจิตใจก็อาบน้ำมนต์ก็ไม่ใช่เรื่องผิด ก็ทำไปก่อน พอกลับมาถึงที่บ้านคุณก็จัดการเอง ทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้บุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ สิ่งร้ายๆทั้งหลายแหล่นะไม่มีทางเข้ามาก้ำกายคุณได้เลยนะคะ อันนี้แม่หมอบอกไว้นะ ใครที่ตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เดียวได้นะ คนที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนะ เป็นเรื่องปกติ คุณจะมีความรู้สึกแปลกแยก คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่เข้าพวก คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพัง แต่เอาจริงๆคนบนโลกใบนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้เดินทางจิตวิญญาณไงคะ เขาไม่ได้ฝึกยกระดับจิต เขาก็มุ่งไปทางโลกใช่ไหม ซึ่งเราจะหาคนบนโลกใบนี้ที่จะเข้าใจเราอะ มันไม่มีหรอกนะคะ มันน้อย น้อยมาก แม่หมอแนะนำเลยนะคะ ใครที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนะ คุณไม่ต้องไปตามหาบุคคลบนโลกใบนี้เพื่อที่คุณจะคบหาค้าสมาคม ไม่ต้องเลยนะคะ เข้าสู่จิตสู่ใจภายในยกระดับของเรานะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดของเราก็คือครูบาอาจารย์ที่เป็นสายจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะ จิตวิญญาณทั้งหลาย รุกขเทวดาทั้งหลายก็เป็นเพื่อนกับเราได้นะคะ หากคุณสวดมนต์แผ่เมตตาให้พวกเขาเหล่านั้น เดี๋ยวอีกหน่อยคุณจะมีเพื่อนทางจิตวิญญาณ คุณไม่ได้เดินทางเพียงลำพังนะคะ อืม มาอีกแล้วใบนี้ ใครที่มีความรู้สึก ยังไม่สามารถลืมอดีตของคุณได้ ใครที่มีความสูญเสียนะคะ คนรัก คู่รัก คู่ชีวิต แม่หมออยากให้คุณเดิน ออกมาจากสิ่งนั้นการที่เราทิ้ง ความคิด การยึดติดของเราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีนะ แม่หมอจะบอกเคล็ดลับนะ <laughs> จริงๆแล้วอะเราเวียนเกิดเวียนตายกันมา ไม่รู้จักกี่หมื่นกี่พันกี่แสนชาติ คู่ชีวิตของเราอะเรามีมาแล้วไม่รู้เป็นกี่แสนคนนะ <laughs> ใช่ไหมคะ นี่มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ใช่ไหม เราไม่รู้เราจึงหลงไปยึด ชาติที่แล้วก็ยึด ไม่รู้ว่าใครที่เป็นคู่ของเราเมื่อชาติที่แล้วเราก็ยึดแล้วก็รักแทบเป็นแทบตายใช่ไหม อืม พอเราตายหนีมาจากชาตินั้นแล้ว มาเกิดชาติใหม่เนี่ย เอาก็มายึดอยู่กับคนใหม่นี่อีก ใช่ไหม ไปเกิดชาติไหนชาติไหนก็ไปยึดเอา เนี่ยมันทำให้เราทุกข์ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ การที่เราทิ้งออกมานะคะ การที่เราเลิกยึดติดกับอดีต ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดี คนที่ไปจมอยู่กับอดีตนั่นแหละ จะเป็นคนที่รับบทหนัก จะเป็นคนที่ทุกข์ ทุกข์มากๆ โอ้ ละยากนะ สิ่งแบบนี้ถ้าคุณไม่หันมาฝึกมาปฏิบัตินี่มันจะ โอ้ มันสลัดออกยากมาก สังเกตไหมความทุกข์ที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราอะ ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปมทางใจนะ ที่เราเคยได้เจอ นึกขึ้นมาทีไรก็เจ็บจี๊ดทุกที นึกขึ้นมาทีไรก็น้ำตาไหลร้องไห้ทุกครั้ง ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ใช่ไหม หากเราฉุกคิดนิดนึง มันก็เป็นเพราะว่าจิตเราบันทึกไว้ ไปยึดไว้ว่านั่นนะมันเป็นเรา แต่จริงๆเรื่องนี้มันผ่านมาตั้งนานแล้วอะ ใช่ไหม คุณคิดดูว่าจิตของเรามันบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เป็นความทุกข์นะก็แบกเอามาทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะ ว่ามันหนักขนาดไหน แล้วเราบันทึกมาไม่รู้จักกี่แสนชาติ แสนมหากัป เพราะงั้นมนุษย์เกิดมามันถึงคู่กับความทุกข์ การเกิดนี่แหละเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ เพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะ เราถึงไปยึด ไปหลงยึดมันไว้ อืม นี่ แม่หมอว่าหลายๆท่านนะ คุณค้นพบสิ่งนี้แล้ว คุณรู้แล้วว่าควรจะจัดการกับชีวิตยังไง สิ่งเหล่านี้ไม่ควรไปยึดติด ยึดติดกับคู่ชีวิต อ่า ยึดติดกับสิ่งที่ ถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมนะคะ ความเป็นจริง บนโลกใบนี้ คุณจะไม่อยากยึดติดกับอะไรอีกเลย เพราะว่ามันทุกข์นะคะ อืม อ้าว Four of Cups แม่หมอมองเห็นลักษณะของ ในที่นี้นะคะ หากคุณเป็นคนที่สวดมนต์ อุทิศส่วนกุศลอยู่เสมอๆ แม่หมอว่า ดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณอุทิศบุญกุศลให้เขาเหล่านั้นได้รับนะคะ ได้รับแสงสว่าง และเขาเหล่านั้น กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ทำให้ชีวิตของคุณได้สุขสบายมากขึ้น แต่คุณจะรับรู้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ มันต้องใช้การเชื่อมต่อ มันต้องใช้การฝึกจิต เพื่อที่จะรับรู้สิ่งเหล่านี้ได้ แต่กลับมานะคะ ตอนนี้ลายล้อมเลยนะคะ แม่หมอมองเห็นเขาเหล่านั้นมีแสงสว่างในตัวเพิ่มขึ้น และกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ หลายๆท่านอาจจะฝันเห็นนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณหลายๆ ตนนะคะ มา เหมือนกับว่าคุณคอนเน็กได้ในช่วงที่คุณยามหลับนะ หลายๆท่านนี่ฝันว่าออกจากร่างแล้วก็ไปท่องเที่ยวหลายที่หลายทางนะคะ ไปนรกไปสวรรค์นะ หลายที่ บางท่านบางคนกำลังมีความรู้สึกว่าสนุกกับสิ่งเหล่านี้ที่คุณได้เรียนรู้ สิ่งเหล่านี้สิ่งที่มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ย คุณกำลังสนุกกับเรื่องนี้เลยนะ เมื่อคุณได้รับคำตอบคุณยิ่งอยากจะฝึก คุณยิ่งอยากจะรู้ เซนส์สัมผัสเปิดมากขึ้น บางท่านบางคน แม่หมอมองเห็น ไม่ว่าในชีวิตของคุณนะ จะเจออะไรมานะคะ ใครเขาจะไม่เข้าใจคุณหรืออะไรก็ตาม แม่หมอมองเห็นในลักษณะที่ว่า คุณสู้ได้ คุณเอาอยู่ หากคุณใช้การทำสมาธิ ใช้การอยู่กับปัจจุบันขณะของคุณไปเรื่อยๆ ฝึกจิตฝึกใจ อีกหน่อยสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครก็ตามที่เขาไม่เข้าใจคุณ อีกหน่อยพวกเขาเหล่านี้จะหันกลับมาเป็นมิตรกับคุณ จะหันกลับมาสนับสนุนคุณ สิ่งที่มันไม่ใช่ จะถูกเหวี่ยงออกจากชีวิตของคุณ หากใคร ที่คุณที่ผ่านมาหากคุณได้ออกจากงานกระทันหันนะคะ แม่หมออยากจะบอกเลยว่า พลังงานเมื่อคุณยกระดับมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะถูกเหวี่ยงออกจากชีวิตของคุณ สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์นะ สิ่งที่มันไม่เข้ากับพลังงานของคุณนะคะ จะถูกเหวี่ยงออก ใครที่เคยบูลลี่คุณเดี๋ยวเขาจะกลับมา เขาเหล่านั้นจะกลับมาสนับสนุนคุณนะคะ นี่เป็นไงล่ะ บอกแล้ว <laughs> บางท่านบางคน แม่หมอว่า สิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณนะ ต่อให้มันจะเป็นชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าขนาดไหนนะ คุณก็สามารถทิ้งสิ่งเหล่านั้นออกมาได้ ถ้าไม่ตอบโจทย์ ความคิดและจิตวิญญาณของคุณ หากคุณอยู่แล้วรู้สึกว่า คุณค่าในตัวของคุณมันลดลงอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะเดินจากถึงแม้ว่า มันจะเป็นชีวิตที่สุขสบายหรูหราเหมือนนก น้อยในกรงทอง คุณก็สามารถทิ้งออกมาได้ แม่หมอมองเห็นลักษณะแบบนั้นนะ อืม เรามาดูต่อ The World สุดยอด The World ออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณเลือกทำนั้นถูกต้องแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว ชีวิตของคุณกำลัง จะมาถึงจุดที่คุณจะได้รับความสุข ความเป็นอิสระ ใครที่มีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณถูกพันธนาการ ถูกผูกมัดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แม่หมอว่าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้นะคะ จะได้เป็นอิสระนะคะ หลายๆท่านที่มีความจำใจนะคะ ต้องทนอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง กับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ตอบโจทย์ กับความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันดึงพลังงานอย่างเงี้ย แม่หมอว่าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้นะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่มันเป็นความต้องการที่แท้จริง ของคุณนะคะ บางท่านบางคนอาจจะกำลังศึกษาหาความรู้ อะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นทางจิตวิญญาณของคุณก็อาจจะเป็นไปได้ อือหือ จริงด้วย <laughs> เมื่อกี้แม่หมอพูด บอกว่าคุณอาจจะกำลังฝึกทางจิตวิญญาณใช่ไหม ไพ่ The Hangman ออกมา บอกว่าใช่ แล้วคุณไม่ได้เดินทางเพียงลำพังนะ พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่า มีเหล่านางฟ้าเทวดาคอยช่วยเหลือคุณเสมอ ท่านเหล่านี้มีบุญสัมพันธ์กับคุณและไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเลยนะคะ ขออย่างเดียว ทำพลังงานขึ้นมาสูงๆ แล้วอุทิศบุญกุศลให้กับท่านเหล่านี้บ้าง ให้เสมอๆ ให้ตลอดตลอด แล้วท่านเหล่านี้จะมีแสงออร่า มีความสว่าง มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น แล้วท่านเหล่านี้จะกลับมาอวยชัยให้พร จะกลับมาช่วยเหลือคุณในยามคับขันได้ เป็นแบบนี้นะคะ ใครที่มีความรู้สึกตึงๆนะคะ หลังคอบ่าไหล่ช่วงนี้นะ ก็ให้คุณผ่อนคลายนะคะ หากเรารู้แล้วว่าโอเค ก็ปรับสมดุลพลังงานนะคะ ปวดหลังคอบ่าไหล่ก็ผ่อนคลายก่อนนะคะ ใครที่ทำงานแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ ก็พักก่อน ยืดเส้นยืดสายหลังคอบ่าไหล่นะคะ อย่า เอ่อ อยู่ในอิริยาบถไหนนานๆนะคะ สิ่งเหล่านี้หากเรารู้แล้วเราก็ป้องกันได้ใช่ไหมคะ เราก็ทำได้ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดอาการที่มันมากไปกว่านี้ไงคะใช่ไหม ไพ่ก็ออกมาเตือนออกมาบอกแบบนี้ ใต้สำรับเป็นอะไร อืม อืม คุณดู สง่างาม King of Wands ใครถามหาความสำเร็จ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน โอ้ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ เอาจริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนอะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะ ปรับตัวได้เสมอๆ อยู่ได้ทุกที่ทุกทาง ในที่นี้ถ้ามีบางท่านบางคนที่อยู่ต่างประเทศนะ คุณปรับตัวได้เสมอๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองร้อนหรือเมืองหนาว หากคุณอยู่เมืองหนาวคุณก็ปรับตัวได้ ไม่มีปัญหาเลยสำหรับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำด้วยความสุข ทำด้วยความรัก การมี passion การมีพลังงานแห่งการขับเคลื่อน อืม สุดยอดนะคะ เนี่ย แล้วแม่หมอมองเห็นมัน มันเป็นสิ่งที่ ที่ พอคุณได้ทำแล้วคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้ action ลงไปอะ เป็นพลังงานแห่งความสุข ความสำเร็จ เป็นพลังงานแห่งความเบิกบาน อิ่มเอมใจ พอลองได้ลงมือทำไปแล้ว โอ้โห มีความสุขสนุกสนาน มันก็จะยิ่งเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมคะ ความสำเร็จก็จะมาสู่คุณ ไม่ธรรมดาหรอกคุณอะ สิ่งใดก็ตามนะ ไม่มีอะไรทำร้ายทำลายคุณได้ มีพลังอำนาจ มีครูบาอาจารย์คุ้มครอง นางฟ้าเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ แม่หมอก็ขออวยพรให้กับทุกๆท่านที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม และก็ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ